มันจะไม่อร่อย เราต้องตามด้วยน้ำมันหอยอีกเพราะมันเป็นผัดเนาะเพียงแต่เราใส่พริกแกง ปลาแซลมอนเราก็เสร็จเร็วน่าดูเลย น้องเมย์น้องเมย์สวัสดีค่ะน้องเมย์ อันนี้เราจะเหยาะน้ำตาลหน่อยนึงนะคะเด้อคนไม่อยากคนไม่ชอบน้ำตาลก็ไม่ต้องใส่นะคะ แต่ถ้าเป็นผัดแบบนี้คือซูใส่น้ำตาลด้วยนะคะเนาะ ใส่น้ำตาล เสร็จแล้วเราก็จะใส่เห็ดเข็มทองลงไปนะคะ อยู่คนเดียวได้หม้อใหญ่อีกแล้วกับข้าว ขอบคุณทั้งหกสิบล้านดวงใจนะคะกับสิบสองเลิฟขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณทั้งหกสิบแปดล้านดวงใจนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็มาทำการชิมก่อนนะคะ พอดีแล้วนะจ๊ะเนาะพอดีแล้วซ้ำนี้แล้วเขากับ เราก็จะใส่ใบโหระพาที่เราเตรียมไว้นะคะ เพราะปลามันสุกแล้วค่ะแซลมอนมันสุกเร็วนะคะเนาะ เราก็ปิดไฟได้เลยค่ะปิดไฟได้เลยนะคะ เร็วมากนะคะ การทำกับข้าวของเรา ไม่มีการชักช้านะคะ ชักช้าๆก็ เดี๋ยวจะไม่ได้กินนะคะ ใครชักช้า เสร็จแล้วเรียบร้อย อืม เร็วบ่เร็วบ่ปรุงเที่ยวเดียวได้รสชาติเลย ที่เหลือเราจะเอาใส่ตู้เย็นไว้ก่อนนะคะ ใส่ตู้เย็นไว้ก่อน ขอบคุณทั้งห้าสิบเอ็ดล้านดวงใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่จานนะคะ เราจะใส่จาน แล้วเราจะไปนั่งกินต่อสักหน่อยนะคะเนาะ เป็นไงคะ หน้าตาน่าทานไหม หน้าตาน่าทานไหมเอ่ย มามา ขอบคุณทั้งหกสิบห้าล้านดวงใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ มา เดี๋ยวมาดูหน้าคนทำก่อน อ่า ชลาทาน สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าคุณพี่ ชลาทาน สวัสดีค่ะ ชลาทาน